สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า ในเกม Roblox นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่สัตว์เลี้ยงจ้า มา ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วจ้า มา ตังเก็บได้ 2 ล้านแล้วค่ะ มา เราจะไปโซนไหนก่อน KJ ว่าจะมาทำโซนฝั่งสัตวแพทย์ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออีหยัง อุ้ยมีชั้น2ด้วยเหรอ บออย่าเพิ่งไปฮะ อุ้ยซื้อของตกแต่งแพงจังเลย เอาซะ ซื้อเตียง ปัง มีแค่นี้ ซื้อพืช อ่ะ ให้เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยของโซนนี้ กระโดดออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้หญิง ต่อไป อีฉันก็จะบอซื้อเตียงสัตว์เลี้ยง อันนี้คุ้มว่ะ อันนี้ได้ตั้ง3อัน ข้างในได้อันเดียว อาหารค่ะ ซื้อของเล่นจ้า อุ๊ย ของเล่นแค่นี้ แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ ไปต่อค่ะ ซื้อโต๊ะ โอ้ เดี๋ยวชั้น2ค่อยว่ากันนะจ๊ะ ของตกแต่งผนังเหรอ เป็นไง ปัง ไหนอะ เฮ้ย อย่าบอกนะ จุดๆ แค่นั้นอะ จุดจุดสามจุดสี่จุดนั่นเหรอ แค่นั้นเหรอ <laughs> น้อยจังเลยค่ะ ไปต่อจ้า เส้นทาง ซื้อหน้าต่างอาชาแวบปิดกั้นแล้วค่ะ ทุกคนทะลุไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต้องเดินเข้าประตูค่ะ โอ้ ซื้อชั้นที่จอดรถ น่าจะข้างนอกอะนะ เอาไว้ก่อนนะคะ แพงมากอะ อุ๊ย ในนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ต่อไปมาฝั่งนี้ละกันนะเจ๊เอาอะไรก่อนดี เอาเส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 าค่ะ เสา 7,000 โอเค เสานะ <laughs> เล็กมากอะ กำแพงก่อนนะ อยากเห็นว่ามันเป็นลักษณะยังไง กำแพง กำแพง กำแพงค่ะ เอาเมื่อกี้ไม่ได้เหยียบ หลงเหยียบค่ะ ไปต่อค่ะ ที่อาบน้ำ 2,500 วิที่อาบน้ำน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารัก ชั้นค่ะ ลงจอดรถ อ่างอาบน้ำค่ะ พรมค่ะ อุ๊ยพรมเป็นสีชมพูชมพู เออ อ่างค่ะ ชุดโซฟาค่ะ ซื้ออ่างเพิ่มค่ะ ผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนูแผ่นเดียวก็แพงเนาะ ซื้อหน้าต่างค่ะอาชาเวฟสวยมาก เป็นไงคะ ถูกใจทุกคนไหมคะ ไอ้ ต่อไปเอา นี่ก่อนแล้วกันเนาะมันอยู่ใกล้อ่ะ น่าจะเป็นโรงจอดรถไหม อ่ะ ระบบลง อ๋อ เปิดปิด โอเค กดสวิตช์อ๋อ เปิดอย่างนี้ อ่ะ ปิดค่ะ โอเค กำแพงมาจ้า หลังคามาแล้ว อุ๊ย ได้ยาวไปถึงนู่นเลย คุ้มมาก ไฟค่ะ ดวงเดียวเองเหรอคะ โอเค ดวงเดียวก็ดวงเดียวจ้า ฉันวางของ ฉันวางของเพิ่ม กล่องค่ะ ซื้อของใน โรงจอดรถค่ะ โรงจอดรถนี่เอาไว้เป็นที่คลังแบบสินค้าปะเนี่ย อ่ะต่อมาค่ะ ซื้อรถ เอา อ๋อ KJ ยังไม่มีรถ เอามีรถด้วยเว้ย เฮ้ย เท่ว่ะ ขับได้ปะ ย่า ไปได้เหรอ งั้นก็เจ๋งดีครับ เอา เฮ้ยหลบดิพี่ หลบดิวานเฮ้ย อันนี้มีรถขับค่ะ เจ๋งเป้ง ชนเลย ย่า โห เร็วมากอะขนาดกดคีย์บอร์ดนิดเดียวเองนะเนี่ย ไอ้ยะ ชนไปดิ หลบสิคะพี่ หลบสิ เฮ้ย มันเป็นที่ขับรถนะเนี่ย <laughs> โอเค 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 เอารถไปเก็บแล้วกัน โอ้โหว้าวว้าว ปื๊สปื๊ส ปึ้ง ลงไงวะเนี่ย <laughs> กระโดด โอเค เก็บ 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 โอเค เรียบร้อยค่ะ เออ สวยนะ ลงจอดรถได้แล้วค่ะ ที่อาบน้ำสัตว์ก็ได้แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ไฟ ปริงปริง โอ้ สว่างมากค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ห้องอาบน้ำ ลงจอดรถ ต่อไปก็น่าจะโซนข้างนอกแล้วไหมคะเนี่ย แล้วก็ชั้น2อ่ะ ขอไปทำ อุ้ยนู่นไง นู่นไง คนนั้นนะเขาขับรถออกไปแล้ว เออ อ่ะ ที่จอดรถมีอะไรบ้างคะเนี่ย ปริงปริง ปริงปริง สวยจัง ที่จอดรถแบบ ลูลามาเห่า ตีเส้นค่ะ เอา อันนี้ไม่ได้ โอเค โอเค อันนี้ต้องใช้เงินซื้ออะนะ ไม่เอาค่ะ ไปต่อค่ะ โซนนู้น สวนหย่อม โอ้โห ไม่พอเลยอ่ะ นี่เลย ต้องมาซื้อตรงนี้เพิ่ม อีก 400,000 เค โอเค กลับไป ไปเอาตังค์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ที่ผลิตเงินเราน่าจะหมดทุกอย่างแล้วนะ หรือเปล่า หรืออาจจะมีชั้น2เพิ่ม อันนี้ไม่แน่ใจ ทำไปทีละส่วนครับ มาแล้วจ้า ปริง โห ต้นเสาต้นเดียว อะ ตีเส้นค่ะ ที่จอดรถ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมาก โห อลังการเวอร์ ต่อไปก็น่าจะต้องซื้อ ชั้น2 ชั้น2ตรงนี้ค่ะ เอ้า ขึ้นไปหรือยัง อ๋อ มันจะต้องมีทางขึ้นนะเนี่ย ซื้อไฟ ปริง เอาแล้วทางขึ้นอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่ตรงนี้ลิฟต์ โอ้ ไม่มีตังค์ซื้อลิฟต์ค่ะ 700,000 กลับไปต่อ เงินจีหมดแล้ว ปั๊บแป๊บ ไม่พอ ต้องรออีกอะ เพิ่งได้ 500,000 ค่าลิฟต์ 700,000 แพงเกิน ผลิตเงินเร็วๆจ้า ผลิตเงินเร็วๆหน่อยจ้า ไม่มีใครมานั่งโต๊ะเก้าอี้เลยอะ มันน่าจะราคาแพงนะ เขาเลยไม่มานั่งกันค่ะ พอเขามานั่งอะ เขาก็จะโดนเก็บ ต่อวิไง ไม่มีใครมานั่งเลย โซนอะ ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม ไม่ได้ให้ซื้อเพิ่ม โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผักฉันน่ะ เดี๋ยวเรา กลับมาที่จุดนี้ปั๊บแป๊บ ได้700,000แล้วไปกลับไปก่อนนะไปซื้อลิฟต์ก่อน ชั้น2มันก็ไปครึ่งนึงแล้วเห็นไหมน่ะ นู่น ชั้น2ก็กว้างขวางมากๆเลยปิ๊ง โอ้ว่าและโซนนี้เอาไว้ทำอะไร ลิฟต์นี่เอง ขึ้นไปค่ะ ขึ้นมาชั้น2นะคะทุกคนโอ้ my god โอ้คือใส่หลายแท้ปาติโด โอ้โหหลักเคทั้งนั้นเลยหลักแสนทั้งนั้นเลย ต้องมีตังค์เป็น10ล้านปะเนี่ย โอ้โห โต๊ะเก้าอี้ล้านหนึ่ง ป้าเจ้า KJ ว่านะคงต้องมีเงินแบบเป็น10ล้านถึงจะขึ้นมาชั้นนี้ถึงจะสร้างหมดนะเนี่ย แพงมาก จากประสบการณ์ที่เล่นมาชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วแหละทุกคนค่ะชั้นที่2นี่นะในการสร้าง มองลงไปโอ้ วิดูดิอันนั้นคนเล่นนะเนี่ยอันนี้คือคนเล่นที่ขับรถเนี่ย นี่คือคาเฟ่เราไง คาเฟ่เขาน่าจะอยู่นู่น ผลิตเงินอีกยาวไกล หลังจากที่เรารอนานเกินไป เราก็ มาขับรถเล่นกันดีกว่าค่ะเป็นไง โอ้โห ความเร็วได้เท่าไหร่คะเนี่ย นี่ไงบ้านของคนอื่นเขา โอ้โห นี่ไงชื่อ เขามีชั้น2หรือยังวะอยากดูชั้น2เขา อ๋อมีแล้ว กำลังใส่กำแพงโอ้โหเท่ว่ะเท่ว่ะ กลับไปบ้านตัวเองไม่ถูกเนี่ยมาแบบนี้เนี่ย โอ้ยความเร็ว35เอง แมนเดี๋ยวอันนั้นคือกล่องอะไรแวะ กล่องที่เราเก็บ มีเงินให้เก็บปะใช่ปะใช่ปะ เงิน แตะมันบ้าเอ้ย ต้องลงไปแตะด้วย นี่ไงได้มาเพิ่มโอ้ย ดีอ่ะโอเคดีเอา ดิฉันจะกระโดดขึ้นยังไง โอเค ขับซิ่งมาก มีอะไรให้เก็บอีกไหมครับ มีอะไรให้เก็บอีกไหมครับผมขับออกมานอกประเทศแล้วครับ เฮ้เฮ้นี่ไงนี่ไง ย่าอยู่เฉยๆมันก็ลงมาอ้าวสวยดีครับผม เอาเงินครับ ไป มันเหมือนต้นไม้หล่นปะเนี่ยอันนี้อีกกล่องหนึ่งค่ะอุ้ยกล่องสีฟ้า กล่องสีฟ้าก็มีข้างหน้าเยอะมาก เก็บค่ะหรือว่ามันมีรถเพื่อให้เราขับรถไปเก็บกล่องวะ อุ๊ยสีม่วงขอสีม่วงก่อนแล้วกันนะ อดใจไม่ได้เลยอ่ะเห็นสีนี้ที่ไรอ่ะไอ้ยา แตะค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวคุณผู้หญิงกลับรถค่ะ ฝั่งไหนก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้อะ จะบอกว่ามันอ้าวหายต่อหน้าต่อตาเลย นี่ล่ะ อ้าวหายไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ขับหาก็ได้ว่า นี่ไง ต่อหน้าต่อตาดีว่ะ400 400แตะมันค่ะเพิ่มมาอีกแล้วค่ะ ปึ๊บ มันวิ400อีกแล้ว วิ่งเร็วกว่าขับรถปะวะเนี่ย แต่วิ่งช้ากว่านะ ดูท่าละ ตรงไปเลยค่ะไกลบ้านเรามากเหยียบไปเหยียบไป35โอ้โห ช้าเวอร์กระโดดไปเลยค่ะรถยังไม่จอดครับ190มาค่ะ กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อนนะ ได้เงินเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ โอ้โห ขับซิ่งมาก ถนนอยู่นู่นครับถนนอยู่นู่นครับ โอ้โห ขับรถอย่าให้บอก นี่เสียบไปเลยค่ะป๊าบ นี่ ปิดประตูลงรถครับ โอเค ถ้ารถเรามันจัดไม่เป็นทรงใช่ปะเราก็มากดตรงนี้ปั๊บเห็นไหมมันกลับมาเหมือนเดิม <laughs> จอดยากจอดดี จอดยากจอดเย็น จอดแบบนั้นเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะพวกเจ้าผลิตเงินในค่าเท่าไหร่1 ล้านโอ้โหมา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปใช้เงิน1 ล้านแป๊บเดียวหมดค่ะทุกคน เราจะเอายังไงดีนะ สร้างอะไรก่อนดี วิบขึ้นมาแล้ว พรมยังไม่จำเป็น ราวราวราวใส่ราวไป อัศแวบ เออ คุ้มนะ คุ้มคุ้มคุ้มอุ้ยลบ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  อุ้ย ราวคุ้มมากอะ อุ้ยอยากได้ราวจุดนี้ด้วยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย 750,000 ชุดกรอบ ชุดพืชยังไม่ต้องการ เสายังไม่ต้องการ ชุดโต๊ะ โอ้โห โต๊ะทั้งนั้นเลย ใครจะมานั่งคุณเนี่ยเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูสิ จุดนั่งจุดหนึ่งวิละ300อย่างแพง เขาก็ไม่นั่งคุณแล้ว แพงโพดเวล่ะ ซื้อกรอบแก้ว เอ๊ะ กรอบแก้วเป็นไงอะ อะลอง อะลอง ลอง ปิ้ง เอา โอเค อันนี้คุ้มเวอร์อะ เออ ไม่เสียแรงนะ ที่ซื้อมันนะคะ กรอบแก้วคุ้มมาก อีกอันอยากได้ราวข้างนอกให้จังเลยค่ะ อ๋อ ต้องนู่น ต้องนู่น นู่น ต้อง 750,000 โอเค แต่เราจะซื้อที่มันเป็นจุดใหญ่ๆก่อน วิเงินร่วงเห็นไหมน่ะ เออ มีให้เก็บตังค์นอกสถานที่ด้วย ดีจัง ไปดูซิ ใช้เงินแป๊บเดียวหมดอะ เงินเป็นล้านอะ คาเฟ่แพงที่สุดในโลกเลยปะเนี่ย เออ ได้มาเกียนี่ งั้นเดี๋ยวเราเก็บให้มันถึง 750,000แล้วกันเนาะ KJ จะไปซื้อเราตรงชั้น2 เดี๋ยวเราก็ค่อยปิด EP ที่2นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องการน้ำอะไรคะ แจ้งฝ่ายแคชเชียร์ได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมหวานชื่นใจค่ะ มีรสชาติเค็มค่ะวันนี้ แล้วก็รสชาติหวานจึ้งค่ะ อุ้ย หัวฟ้า หัวส้ม ปัง อุ้ยได้แล้ว ขึ้นไปกันดีกว่า ลิฟต์ก็สวยดีเนาะ ดูลิฟต์ดิ ช่วยๆ ปั๊บ ชั้น2มาแล้วจ้า วิ อันนี้มองลงไปสวยมากเลยอะ ไปเอาราวกันดีกว่าค่ะ อย่าได้ไปกดปุ่มไหนเลยนะ ปริง อ๋อ เป็นสิ่งที่คิดไว้เลยว่าราวมันจะยาวไปถึงนู่น จีจีด้วย สวยจังเลยครับ โอ้โห จุดแดงเขื่อนี่คือแบบ เราไม่มีตังค์นะ ยัง คงเก็บเงินแบบเป็น10ล้านแน่ๆเลยเนี่ย หรือไม่งั้น 20 ล้านอะถึงจะพอนะ KJ ว่านะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะ สำหรับ EP ที่2นี้ ก็เราก็ได้สร้างลิฟต์ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ชั้น2ค่ะ แล้วก็ได้ราวฝั่งนี้มา ราวครึ่งวงกลม แล้วก็ราวด้านนอกนะคะ โซนด้านนอกของเรากับกำแพงแก้วใสๆของชั้น2 เสียเงินไปเยอะมาก สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใน EP หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย